นี่ครับ ก็เป็น น่ากินมากเขาเอาหมูมาทำอยู่ตรงนี้แล้วก็ทอดหมูกรอบอยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศสุดยอดมาก เป็นครัวของชาวหลอยก่อเป็นอาหารพื้นเมืองที่อยู่ที่หลอยก่อนะครับ วันนี้ผมสั่ง หมูกรอบ แล้วก็น้ำผักหอย แล้วก็เป็น เอ่อซุกซิกนะครับ เอ้ยซุก ซิกแซกซอกแซกเออ สั่งซอกแซกก็เป็นคล้ายๆกับไส้กรอกไปเดี๋ยวไปลองดูเป็นยังไงบ้างครับ น่ากินมากครับภาพนี้ แล้วก็นี่บรรยากาศในครัวครับนี่เขากำลังปั่นพริกอยู่ครับ หอมๆนี่ครับ โอเคครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปกินอยู่ข้างหน้าสุดยอดแน่ๆเลย นี่แนะนำร้านอาหารพื้นเมืองที่อยู่ที่หลอยก่อครับชื่อร้าน แซนเด้ครับก็ขายอาหารพื้นเมืองต่างๆ